ช่วงนี้ถ้าคุณเปิดข่าวต่างประเทศนะครับ จะเห็นพาดหัวประมาณนี้เต็มไปหมดเลย เศรษฐกิจสหรัฐโตแรงเกินคาด GDP พุ่ง ตลาดหุ้นอเมริกาทำจุดสูงสุดใหม่ ฟังดูเหมือนทุกอย่างกำลังไปได้สวยใช่ไหมครับ แต่ในเวลาเดียวกัน คนอเมริกันจำนวนมากกลับพูดเหมือนกันว่า ผมเครียด เงินไม่พอใช้ ชีวิตแย่กว่าปีก่อน คำถามคือ ถ้าเศรษฐกิจมันดีจริง ทำไมคนถึงยังรู้สึกแย่ หรือจริง ๆ แล้วตัวเลขเศรษฐกิจกำลังเล่าเรื่องหนึ่ง แต่ชีวิตจริงของคนอเมริกันกำลังอยู่คนละโลก วันนี้ผมไม่ได้จะมาเล่าแบบเชียร์เศรษฐกิจ และไม่ได้จะดราม่าให้ตกใจ แต่จะพาไปดูแบบตรงไปตรงมาเลยครับว่า เศรษฐกิจสหรัฐโตจริงหรือเปล่า แล้วทำไมความรู้สึกของคนถึงตรงข้าม และเรื่องนี้กำลังบอกอะไรเราบางอย่าง ที่ตัวเลข GDP ไม่เคยเล่าให้ฟัง เพราะถ้าวันหนึ่ง เศรษฐกิจบอกว่าดี แต่คนส่วนใหญ่ยังเครียด นั่นอาจหมายความว่าระบบเศรษฐกิจแบบนี้กำลังมีปัญหา ไปดูพร้อมกันครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นกับอเมริกาในปีนี้ และทำไมเศรษฐกิจที่โตถึงไม่ได้แปลว่าชีวิตที่ดีขึ้นเสมอไป
ก่อนที่เราจะไปบอกว่าเศรษฐกิจสหรัฐมันแย่หรือคนคิดไปเอง เราต้องแฟร์ก่อนครับ เพราะถ้าดูจากตัวเลขต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า เศรษฐกิจสหรัฐโตจริงไม่ได้มโน ข้อมูลล่าสุดณปลายเดือนธันวาคม 2025 จากหลายสำนักข่าวใหญ่ ทั้ง Reuters, Guardian, Washington Post รายงานตรงกันว่า เศรษฐกิจสหรัฐในไตรมาส 3 ปีนี้ เติบโตประมาณ 4.3%ต่อปี ซึ่งถือว่าแรงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดไว้ และเป็นการเติบโตที่สูงที่สุดในรอบเกือบ 2 ปี พูดง่ายๆ คือ ถ้ามองจากมุมมหภาค อเมริกาไม่ได้อยู่ในภาวะถดถอย ไม่ได้เศรษฐกิจพัง และไม่ได้กำลังล้ม แล้ว GDP โตเพราะอะไร คำถามต่อมาที่สำคัญกว่าไม่ใช่แค่ว่าโตแค่ไหน แต่คือมันโตจากอะไร อธิบายเป็นข้อๆภาษาพูด 1. การใช้จ่ายของผู้บริโภค โดยเฉพาะกลุ่มรายได้สูง คนที่ยังมีกำลังซื้อ ยังจับจ่าย ยังท่องเที่ยว ยังซื้อของแพงได้ 2. การลงทุนของบริษัทใหญ่ โดยเฉพาะในเทคโนโลยี AI Data Center Automation เงินยังไหลอยู่ในบริษัทระดับบน 3. การใช้จ่ายของภาครัฐ ทั้งโครงสร้างพื้นฐาน และงบประมาณด้านความมั่นคง ซึ่งช่วยพยุงตัวเลข GDP ได้เยอะ ทั้งหมดนี้รวมกันทำให้ตัวเลขเศรษฐกิจออกมาสวย และดูแข็งแรงบนกระดาษ แต่จุดที่ต้องเริ่มตั้งคำถาม แต่ตรงนี้แหละครับ ที่ผมอยากให้ทุกคนหยุดคิดสักนิด เพราะ GDP เป็นค่าเฉลี่ย และค่าเฉลี่ยไม่เคยเล่าเรื่องคนทั้งประเทศ ถ้าเศรษฐกิจโตจากคนรวยใช้จ่ายมากขึ้น บริษัทใหญ่กำไรมากขึ้น ตลาดหุ้นขึ้น นั่นไม่ได้แปลว่า คนธรรมดาทุกคนจะรู้สึกดีขึ้น พูดแบบแรงนิดนึงนะครับ เศรษฐกิจอาจโต แต่โตบนยอดพีระมิด ไม่ได้โตจากฐานล่าง และนี่คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงเห็นภาพประหลาดมากในปีนี้ ตัวเลขเศรษฐกิจบอกว่าดี แต่ในเวลาเดียวกัน ข่าวอีกด้านกลับบอกว่า ความเชื่อมั่นผู้บริโภคลดลง คนกังวลเรื่องงาน คนรู้สึกว่าค่าครองชีพสูงเกินไป คำถามก็คือ ถ้า GDP โตแรงขนาดนี้ ทำไมคนอเมริกันถึงไม่รู้สึกว่าเศรษฐกิจดี ทีนี้หลังจากเรารู้แล้วว่าเศรษฐกิจสหรัฐ “โตจริง” คำถามต่อมาที่สำคัญกว่าคือ แล้วคนอเมริกันรู้สึกยังไงกับเศรษฐกิจนี้ คำตอบคือ ถ้าดูจากข้อมูลล่าสุด คนอเมริกันจำนวนมากไม่ได้รู้สึกว่าเศรษฐกิจดีขึ้นเลย ปลายเดือนธันวาคม 2025 สำนักข่าวอย่าง Reuters และ AP รายงานตรงกันว่า ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคของสหรัฐลดลงอีกครั้ง และอยู่ในระดับต่ำสุด นับตั้งแต่ช่วงที่รัฐบาลเริ่มใช้มาตรการภาษีรอบใหม่เมื่อต้นปี พูดง่ายๆ คือ ต่อให้เศรษฐกิจโต แต่คนกลับไม่มั่นใจอนาคต คนจำนวนมากตอบแบบสอบถามว่า กลัวว่าการเงินตัวเองจะแย่ลง ไม่มั่นใจเรื่องงาน กังวลว่าค่าครองชีพจะสูงขึ้นอีก ลองนึกภาพคนทำงานอเมริกันทั่วไปนะครับ ไม่ใช่คนใน Wall Street แต่เป็นพนักงานร้านอาหาร คนทำงานออฟฟิศ หรือแรงงานบริการ เขาเปิดข่าวมาเห็นบอกว่า GDP โต 4%แต่พอหันกลับมาดูบัญชีตัวเอง เงินเดือนเท่าเดิม ค่าเช่าขึ้น ค่าอาหารขึ้น ดอกเบี้ยบัตรเครดิตก็ยังสูง ตรงนี้แหละครับ ที่ทำให้คนรู้สึกว่าเศรษฐกิจมันดี แต่ไม่ใช่ของเขา หลายคนอาจบอกว่า แต่สหรัฐก็ยังมีงานนะ ใช่ครับ มีงาน แต่ปัญหาคืองานจำนวนมาก ไม่ได้มั่นคง ไม่ได้ให้รายได้พอ และหลายอุตสาหกรรมยังมีข่าวเลิกจ้างเป็นระยะ คนอเมริกันเลยรู้สึกว่า ต่อให้ยังมีงานทำแต่ก็ไม่กล้าใช้เงิน ไม่กล้าวางแผนระยะยาว และไม่มั่นใจว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไง ตรงนี้ผมอยากให้ทุกคนเข้าใจอย่างหนึ่งครับ เศรษฐกิจในชีวิตจริง ไม่ได้วัดจาก GDP แต่มันวัดจากคำถามง่ายๆ แค่นี้เอง เงินพอใช้ไหม มีเงินเหลือไหม กล้าคิดถึงอนาคตไหม และถ้าคำตอบของคนส่วนใหญ่คือ ไม่แน่ใจ เครียด ต้องระวังทุกบาท ต่อให้ตัวเลขเศรษฐกิจสวยแค่ไหน คนก็ไม่รู้สึกว่ามันดี ซึ่งทั้งหมดนี้ยังไม่ใช่ต้นเหตุที่แท้จริงด้วยซ้ำ เพราะถ้าเราจะหาว่าทำไมคนอเมริกันถึงเครียดจริง ๆ เราต้องไปดูตัวร้ายตัวจริงที่กระทบทุกบ้านเหมือนกัน
ถ้าเราจะหาคำตอบว่าทำไมคนอเมริกันถึงเครียดทั้งที่เศรษฐกิจโต ผมบอกเลยครับ ตัวร้ายตัวจริงมีแค่คำเดียว ค่าครองชีพ ไม่ใช่เรื่อง GDP ไม่ใช่ตลาดหุ้น ไม่ใช่ AI แต่คือคำถามง่ายๆว่า อยู่ให้รอดในแต่ละเดือนยากขึ้นไหม ค่าใช้จ่ายที่ไม่เคยย้อนกลับ หลายคนอาจบอกว่าเงินเฟ้อมันเริ่มชะลอแล้วไม่ใช่เหรอ ใช่ครับ เงินเฟ้ออาจไม่พุ่งเหมือนช่วงก่อน แต่ปัญหาคือราคามันขึ้นแล้วไม่เคยลง ค่าอาหารแพงขึ้น ค่าเช่าบ้านแพงขึ้น ค่าประกันสุขภาพแพงขึ้น ค่าบริการพื้นฐานแพงขึ้นหมด เงินเดือนอาจขึ้นนิดเดียว แต่ค่าใช้จ่ายขึ้นทุกทาง บ้านเท่ากับความฝันที่ไกลออกไป อีกเรื่องที่คนอเมริกันพูดถึงเยอะมากคือเรื่องบ้าน ดอกเบี้ยกู้บ้านยังสูง ราคาบ้านไม่ลง ทำให้คนรุ่นใหม่จำนวนมากรู้สึกว่าบ้านกลายเป็นเรื่องไกลตัวขึ้นทุกปี ต่อให้มีงานทำ ต่อให้เศรษฐกิจโต แต่ถ้าไม่กล้าคิดเรื่องซื้อบ้าน คนก็จะไม่รู้สึกมั่นคง บัตรเครดิตเท่ากับระเบิดเวลา และอีกเรื่องหนึ่งที่น่ากลัวมาก แต่ไม่ค่อยถูกพูดถึงในข่าวสั้นๆ คือหนี้บัตรเครดิต ชาวอเมริกันจำนวนมากต้องใช้บัตรเครดิตเพื่อประคองชีวิตประจำวัน ไม่ใช่เพื่อฟุ่มเฟือย ซื้ออาหาร จ่ายค่าน้ำไฟ เติมน้ำมัน แล้วค่อยผ่อนทีหลังด้วยดอกเบี้ยที่สูงมาก นี่คือเหตุผลว่าทำไมหลายครอบครัว ต่อให้ยังมีรายได้ แต่กลับรู้สึกว่าชีวิตเปราะบางกว่าเดิม ตัวเลขดีแต่ชีวิตไม่ดี Business Insider รายงานปลายปีนี้ว่า ครัวเรือนอเมริกันจำนวนมากอยู่ในสภาพที่เรียกว่า personal financial stress พูดง่ายๆ คือเงินเข้าแต่เงินไม่เคยพอเหลือ และนี่คือจุดที่ทำให้ตัวเลข GDP กับชีวิตจริง แยกออกจากกันชัดมาก เศรษฐกิจอาจโต แต่ต้นทุนชีวิตโตเร็วกว่า ความเห็นตรงไปตรงมา ผมมองว่านี่ไม่ใช่ปัญหาที่คนบริหารเงินไม่เก่ง แต่เป็นปัญหาเชิงโครงสร้าง เมื่อระบบเศรษฐกิจทำให้คนต้องใช้หนี้เพื่อใช้ชีวิตปกติ นั่นไม่ใช่ระบบที่สุขภาพดี แต่เรื่องนี้ยังไม่จบแค่นี้ครับ เพราะความเครียดทางเศรษฐกิจไม่ได้เกิดแค่ตัวเลขในบัญชี แต่มันไปกระทบถึงความรู้สึกและความมั่นคงทางใจของคนด้วย
ถึงตรงนี้ผมอยากให้ทุกคนหยุดคิดสักนิดนะครับ เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นในอเมริกาตอนนี้ มันไม่ใช่แค่เรื่องเงินเข้าเงินออก แต่มันคือเรื่องของความรู้สึกของคนต่ออนาคต เศรษฐกิจในชีวิตจริงไม่ได้อยู่ในกราฟ นักเศรษฐศาสตร์อาจดูกราฟ GDP ดูเงินเฟ้อ ดูดอกเบี้ย แต่คนธรรมดาไม่ได้ตื่นเช้ามาเปิดกราฟเหล่านั้นครับ คนตื่นเช้ามาแล้วคิดว่า เดือนนี้จะพอไหม ถ้าเจอเหตุไม่คาดฝันจะทำยังไง ยังกล้าฝันถึงอนาคตอยู่หรือเปล่า ความไม่แน่นอนเท่ากับความเครียด สิ่งที่ทำให้คนเครียดมากไม่ใช่แค่ตัวเลขสูงหรือต่ำ แต่คือความไม่แน่นอน ต่อให้มีงาน แต่ถ้าไม่มั่นใจว่างานจะอยู่ได้นานแค่ไหน ต่อให้มีรายได้ แต่ไม่รู้ว่าค่าใช้จ่ายจะพุ่งอีกเมื่อไหร่ สมองของคนจะไม่กล้าผ่อนคลาย นี่คือเหตุผลว่าทำไมคนอเมริกันจำนวนมาก บอกว่าเขาเครียดตลอดเวลา แม้ไม่ได้จน แต่ก็ไม่รู้สึกปลอดภัย เศรษฐศาสตร์พฤติกรรมกำลังอธิบายเรื่องนี้ ในมุมเศรษฐศาสตร์พฤติกรรมมีคำหนึ่งที่อธิบายเรื่องนี้ได้ดีมาก คือคำว่า economic anxiety มันคือภาวะที่คนรู้สึกว่าชีวิตเปราะบาง ต่อให้วันนี้ยังอยู่ได้ แต่พรุ่งนี้อาจพังได้ง่าย และเมื่อความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้น คนจะเริ่มใช้เงินอย่างระวัง ชะลอการตัดสินใจ ไม่กล้าเสี่ยง ไม่กล้าวางแผนระยะยาว ทำไมสิ่งนี้ถึงอันตรายต่อเศรษฐกิจ ตรงนี้สำคัญมากนะครับ เพราะเมื่อคนส่วนใหญ่รู้สึกไม่มั่นคง เศรษฐกิจในระยะยาวจะเริ่มชะลอ ต่อให้ตัวเลขวันนี้ยังดี นี่คือระเบิดเวลาที่ GDP ยังไม่สะท้อน ความเห็นตรงไปตรงมา ผมมองว่าเศรษฐกิจสหรัฐตอนนี้ไม่ได้ป่วยที่ตัวเลข แต่ป่วยที่ความเชื่อใจของคน ถ้าคนไม่เชื่อว่าทำงานหนักแล้วชีวิตจะดีขึ้น ต่อให้เศรษฐกิจโต ระบบก็จะเริ่มมีปัญหา และเมื่อความรู้สึกของคนเริ่มไม่มั่นคง สิ่งถัดไปที่ตามมาทันทีคืออะไร
พอเศรษฐกิจเริ่มกดดันชีวิตคน สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นแทบจะทันทีคืออะไรครับ การเมือง เมื่อคนเริ่มเครียด เขาจะเริ่มถามว่า ใครเป็นคนออกนโยบาย นโยบายนี้ทำเพื่อใคร แล้วคนธรรมดาได้อะไรจากมัน นโยบายบนกระดาษ versus ชีวิตจริง ถ้าดูจากฝั่งรัฐบาลเขาก็มีเหตุผลของเขานะครับ มาตรการภาษีหรือ tariffs ถูกอธิบายว่า เพื่อปกป้องอุตสาหกรรมในประเทศ เพื่อความมั่นคง เพื่อการเมืองระหว่างประเทศ แต่ปัญหาคือในชีวิตจริง ต้นทุนเหล่านี้ไม่ได้หายไปไหน สุดท้ายมันถูกส่งต่อมาที่ราคาสินค้า มาที่ค่าครองชีพ มาที่ผู้บริโภค คนจ่ายราคาคือใคร คำถามคือ ใครจ่ายราคาของนโยบายเหล่านี้ ไม่ใช่บริษัทใหญ่ ไม่ใช่คนที่มีทรัพย์สิน แต่คือคนที่ต้องซื้อของกินทุกวัน คนที่ต้องจ่ายค่าเช่าทุกเดือน นี่คือเหตุผลว่าทำไมความไม่พอใจไม่ได้เกิดจากเศรษฐกิจพัง แต่เกิดจากความรู้สึกว่าระบบไม่ยุติธรรม อีกด้านหนึ่ง ธนาคารกลางสหรัฐหรือ Fed ก็อยู่ในตำแหน่งที่ลำบาก ดอกเบี้ยสูงช่วยคุมเงินเฟ้อ แต่ก็ทำให้ผ่อนบ้านยาก ผ่อนรถหนัก ธุรกิจเล็กเหนื่อย ถามว่า Fed ผิดไหม ไม่ใช่เรื่องถูกหรือผิดง่ายๆ แต่มันคือการเลือกว่าใครจะเจ็บก่อน ใครจะเจ็บทีหลัง ความรู้สึกไม่มีใครดูแลเรา สิ่งที่อันตรายที่สุดไม่ใช่ดอกเบี้ย ไม่ใช่ภาษี แต่คือความรู้สึกของคนว่าไม่มีใครเป็นตัวแทนของเขาจริง ๆ เมื่อคนรู้สึกแบบนี้ ความเชื่อมั่นต่อระบบจะลดลง ต่อให้เศรษฐกิจยังโต แต่ความร่วมมือในสังคมจะเริ่มหาย ความเห็นตรงไปตรงมา ผมมองว่าปัญหาของสหรัฐวันนี้ไม่ใช่แค่เศรษฐกิจ แต่คือช่องว่างระหว่างนโยบายกับชีวิตจริง นโยบายอาจดูดีใน PowerPoint แต่ถ้าไม่ตอบโจทย์ชีวิตคน คนก็จะไม่เชื่อมันอีกต่อไป และเมื่อความไม่พอใจทางเศรษฐกิจมาผสมกับการเมือง สิ่งที่ตามมาคืออะไร มาถึงตรงนี้เราเห็นภาพเดียวกันชัดมากนะครับ เศรษฐกิจสหรัฐ “โตจริง” ตัวเลขสวย ตลาดยังเดิน แต่ในเวลาเดียวกันคนจำนวนมากเครียด ระวังการใช้เงิน ไม่มั่นใจอนาคต อนาคตใกล้ เศรษฐกิจจะไม่พัง แต่จะอึดอัด ถ้ามองไปข้างหน้าในระยะสั้น ผมไม่คิดว่าเศรษฐกิจสหรัฐจะพังแบบวิกฤตนะครับ แต่สิ่งที่น่าจะเห็นคือเศรษฐกิจที่เดินได้ แต่เดินแบบอึดอัด คนยังทำงาน ยังใช้จ่าย แต่ใช้ด้วยความกลัว ไม่ใช้ด้วยความมั่นใจ ความรู้สึกคนคือตัวแปรสำคัญที่สุด สิ่งที่รัฐบาลและนักเศรษฐศาสตร์ต้องจับตาให้มากที่สุด ไม่ใช่แค่ GDP แต่คือความเชื่อมั่น ความรู้สึกปลอดภัย ความหวังของคนรุ่นถัดไป เพราะถ้าคนไม่เชื่อว่าชีวิตจะดีขึ้นจากการทำงาน ระบบเศรษฐกิจจะเริ่มติดขัดเอง ผลกระทบต่อโลก อย่าลืมนะครับ เศรษฐกิจสหรัฐไม่ได้กระทบแค่อเมริกา ความรู้สึกของผู้บริโภคอเมริกันมีผลต่อการค้าโลก ตลาดการเงิน ประเทศเล็กประเทศใหญ่ทั่วโลก ถ้าคนอเมริกันเริ่มระวังตัวมากขึ้น โลกทั้งใบก็จะชะลอตาม ความเห็นส่วนตัวจุดยืนช่อง ผมมองว่าสิ่งที่สหรัฐกำลังเผชิญไม่ใช่ปัญหาเศรษฐกิจแบบตัวเลขนะครับ แต่เป็นคำถามใหญ่ของระบบว่าเศรษฐกิจควรเติบโตเพื่อใคร ถ้าเศรษฐกิจโต แต่คนส่วนใหญ่ไม่รู้สึกว่าได้ประโยชน์ ความตึงเครียดแบบนี้จะไม่หายไปเอง สุดท้ายแล้วคำถามที่สำคัญที่สุดอาจไม่ใช่ว่า GDP โตเท่าไหร่ แต่คือคนธรรมดายังมีแรงฝันอยู่ไหม ถ้าวันหนึ่งเศรษฐกิจยังโต แต่คนยังเครียด นั่นอาจหมายความว่าเราต้องเริ่มตั้งคำถามกับคุณภาพของการเติบโต ไม่ใช่แค่ความเร็วของมัน ผมหวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้ทุกคนมองข่าวเศรษฐกิจลึกกว่าพาดหัว และเห็นมนุษย์ที่อยู่หลังตัวเลขเหล่านั้น ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ และติดตาม Tanin Podcast เพื่อไม่พลาดการวิเคราะห์ข่าวโลกแบบเข้าใจง่าย แต่ไม่มองโลกแค่ด้านเดียว ผมธนินแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า ขอบคุณที่ฟังจนจบครับ